ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็พบกันในวันที่ 14 นะคะ ก็ใกล้เวลาแล้วเนาะวันนี้เอ๊ก็จะนำเสนอตัวเลขเด็ดๆหลายๆสำนักมา ให้พิจารณาเนาะก่อนอื่นก็ฝากช่องน้องมีโชคด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตาม กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะกลับไปดูตัวเลขได้เลยค่ะ ค่ะมาดูตัวเลขเลยนะคะ วันนี้ก็ได้ตัวเลขของปู่คำแสนมาแล้วนะคะ งวดที่แล้วปู่คำแสนให้เม็ดเดียวนะคะ ชุด โอ๊ยต่องวดชุดหนึ่งแล้วก็ใบพลูนะคะ ก็เข้าที่เลขใบพลูเนาะปู่คำแสนให้8581นะคะ งวดที่แล้วก็เข้าที่51เนาะ มางวดนี้ฝันต่องวดค่ะฝันว่าปู่ฝันว่าเอาไก่มาแทงไฮโลนะคะ ก็ตีฝันได้449 344เน้นที่49ค่ะ แล้วก็ล่าสุดโค้งสุดท้ายปู่เขียนให้แล้วนะคะ เลขใบพลู146ล่าง18นะคะ46กับ49ก็เป็นตัวแทนกันเนาะ ก็น่าจะ ซื้อง่ายนะคะ ก็แคปหน้าจอไว้เลยค่ะสำหรับท่านไหนที่ตามปู่คำแสนเนาะจากช่องใหญ่นะคะ ช่องประวัติค่ะ ต่อไปค่ะ พัดลมปิดพัดลมก่อนแป๊บหนึ่งนะ ต่อไปค่ะฝันน้องสตางค์นะคะงวดที่แล้วฝันแม่ก็ฝันนะคะโทษทีค่ะ งวดที่แล้วแม่ก็ฝันว่าลอตเตอรี่ ปลิวมาหาเขานะคะก็คือ63นะคะ3663เนาะ ก็ได้ดูคลิปของน้องอยู่นะคะจากช่องกบนานะคะมาฝันงวดนี้ค่ะแม่ก็ฝันงวดนี้นะคะ มีคนแก่ล้วงลอตเตอรี่มาให้เช่นเคยนะคะฝันเหมือนงวดที่แล้วนะคะก็เลขทะเบียน โทษค่ะเลข ท้าย570ค่ะแล้วก็ตัดเล่นเอาเนาะ70 57แล้วก็50ค่ะ นี่นะคะ แคปหน้าจอเอานะคะ ต่อไปค่ะ เลขลับขาดปัดเลยนะคะจากช่องมหาเฮงนะคะงวดที่แล้วก็ โค้งสุดท้ายที่เขาเขียนไว้แบบนี้นะคะเขียนงวดที่แล้ว80และ36นะคะก็เข้าที่63เนาะ มาโค้งสุดท้ายงวดนี้หมาดๆเลยก็44และ17ค่ะสำหรับคนงบน้อยนะคะ ชอบก็ตามเนาะให้ต่องวด564ล่าง50 72 25และ22เน้นที่50ค่ะ นี่นะคะ แคปหน้าจอไว้เลยค่ะ ตัวเลขไม่เยอะนะคะ ต่อไปค่ะ ของเลขของปู่ไผ่นะคะ งวดที่แล้วก็ 51 เนาะ มางวดนี้ปู่ฟันธงที่ 805 รอง 5575 ล่าง 520144 เน้นที่ 16 ค่ะ นี่นะคะ จากช่องมหาเฮงนะคะ ต่อไปค่ะ ของน้องข้าวปั้นนะคะ เด็กมีเซนส์นะคะ เด็กคนนี้ ลูกของกล้าพารวยนะคะ ฮานอยเข้าทุกวันนะคะ ก็ติดตามน้องหลายๆ ท่านเขาก็ได้ทุกวันเลยนะคะ งวดวันที่ 16 สามตัวสองชุดค่ะ 716 816 ตัดเล่นเอาเนาะ 71 76 86 81 16 ทะเบียนรถที่กล้าพารวยเขาฝันเกี่ยวกับทะเบียนรถเนาะ 9273 ค่ะ สำหรับท่านหลาย FC เขาก็ถูกกับน้องทุกวันนะคะ ฮานอยเนาะ ฮานอยลาว ติดตามได้เลยนะคะ จากช่องใหญ่เนาะ กล้าพารวยเนาะ สำหรับท่านไหนที่อยากเล่นนะคะ ต่อไปของพ่อชัยฝันแม่นนะคะ งวดที่แล้วโค้งสุดท้ายเข้าที่ 591 ตัดเล่นก็ได้ 51 ด้วยนะคะ ก็เข้าสามตัวโต๊ดนะคะ เอสก็ได้ดูอยู่นะ ฝันต่องวดค่ะ ฝันเห็นปู่พญานาคนะคะ คือพ่อชัยก็ขับรถไปแล้วกำลังจะตก ก็เรียกจะตกอะไรไม่รู้แหละ แล้วก็ดีงูมาขวางไว้ให้นะคะ ก็ตัวองค์ปู่พญานาคจะชูคอเป็นเลข 7 นะคะ พ่อชัยเขาเล่าอย่างนี้เนาะ ชูคอเป็นเลข 7 เขาก็เลยตีเอา 975 ตัดเล่นเอาเนาะ ตัดเล่นเลย ทะเบียนรถก็ 5911 เพราะงวดที่แล้วเขาก็ฝันว่าเกี่ยวกับทะเบียนรถเขานะคะ ก็เลยนี่นะคะ ทะเบียนรถก็เข้าที่สามตัวโต๊ดนะคะ ตัดเล่น 9111 มาโค้งสุดท้ายช้างมาวนพ่อชัยนะคะ มาวนมาดมตัวเขานะคะ ก็ตีฝันนะคะ ก็ 879 ซึ่งก็ยังอยู่กับต่องวดนะคะ 879 วันที่ 79 ค่ะ อายุพ่อชัย 49 เกิด 2517 ค่ะ คนนี้เขาก็ฝันแม่นจริงๆ นะคะ จากช่องเขยอีสานใต้ค่ะ แคปหน้าจอไว้เลยค่ะ ชื่นชอบชุดไหนของใครก็เลือกเอานะคะ การลงทุนมีการเสี่ยงมากค่ะ เนาะ ค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ เฮงๆ ค่ะ รวยๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ ให้แคปอีกครั้งนะคะ